แล้วตื่นเช้าวันที่3ดิฉันก็โทรหา พี่ชวีวันเขาตอนเช้าท่านก็พูดพูดพูดไป อาการที่มันแน่นอกเคยแน่นอกนะคะ
ครับ
อยู่ไปพบอาจารย์วันนั้นก็แน่นนะคะแต่ไม่กล้าเลอมาก
ครับ อืม
เพราะว่าอายเขาเพราะอยู่กันหลายคนมันเสียมารยาทไปคิดอย่างนั้น
อืม
พอมานี่ก็ฟังพี่ก็ไปฟังไปฟังไป อยู่ๆมันมาเต็มที่ดิฉันก็
ป้าสุวคนใช่ไหมเนี่ย
เลอ ดังมาก อะไรนะคะ
ป้าสุวคนเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อย พอเลอพี่เขาก็พูดไปพูดไปดิฉันก็ฟังนะอาจารย์ฟังไปเรื่อยๆพอนั่นเวลาเราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ขอพี่ตัวพี่เขาจะไปดูหลานเพราะปกติแล้วเลี้ยงหลานถึงไปพบอาจารย์ที่นู่นไม่ค่อยได้ไงคะ
อืม ครับ ครับ
พอดี เสร็จเรียบร้อยพอไป พอออกจากห้องอะไร อาจารย์ครับมันมีอาการแบบ สมาธิ
อืม
สติสมาธิมันมาเต็มที่เลยแบบ มันแน่นทั้งตัวเลยค่ะ มันรู้ตัว เอ้ยเราเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเกิดอะไรขึ้น ก็
อืม
จนไปดูหลานมันสภาวะมันคุมอยู่ไงในดิฉันก็ตามดูนะสติมันรู้ทันหมดเลยอะไรอะไรอะไรดู จนกระทั่ง มันมาคลายจริงๆนะคะค่อยๆนั่งไปคลายไปจริงๆช่วงระยะบ่ายคล้อยไปแล้วค่ะเกือบเย็นแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็ วันนั้นก็หมดไปนะคะพอเสร็จเรียบร้อยก็ตอนกลางคืนก็เหนื่อยฟังธรรมะไม่ไหวก็หลับพอตื่นเช้าก็ฟังแต่ตีห้า
ครับ
พอตีห้าตั้งใจว่าจะมาฟังเนี่ยเพื่อจะรู้ว่าอาการที่มันแน่นหน้าอกอ่ะมันยังมีอีกไหม
ครับ
นะคะ แต่ผลปรากฏมันไม่มีแต่สิ่งที่ได้มาคือมีความรู้สึกว่าฟังธรรมะอาจารย์อ่ะ
อืม
มันไหลเข้าจิตมันไหล แบบ ไหวแบบโล่งๆโปร่งๆเหมือนสายน้ำที่มันไหลผ่านไปโดยที่มันไม่มีอะไรติดเลยเหมือนสายลมที่ผ่านไปผ่านไปผ่านไปแล้วเสียงอาจารย์ก็กองอยู่ที่หนึ่งนะเจ้าคะ
อืม อืม ครับ
กองอยู่ที่หนึ่งแล้วอ้าวตัวเราก็กองที่หนึ่งเอาจิตก็กองอยู่ที่หนึ่งอย่างนี้ค่ะแล้วก็ดูเสร็จเรียบร้อยพอฟังไปจิตไม่คิดตามที่แต่พอช่วงหนึ่งเคลิ้มจิตจะคิดมันพลิกปั๊บเลยค่ะ
อืม อืม
มันพลิกปั๊บเลย
อืม
แล้วสิ่งได้บรรลุว่า เกิดอาการรู้เลยว่าอ๋อที่อาจารย์บอกว่าจิตมันเป็นกลางมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
แต่ก่อนเราคิดว่าจิตเราเป็นกลางมันก็ไม่กลางนี่เลยคือความรู้สึกว่าเป็นกลางเพราะสิ่งที่ไหลเข้ามา มันไหลไปแบบผ่านผ่านผ่านรู้ไหม
อืม อืม
รู้ยึดไหมมันไม่ยึดมันก็ผ่านเลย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 ไปเรื่อยๆ
อืม
ค่ะช่วงนั้นน่ะนะคะ
ครับ
แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นหลายอย่างนะคะ
ครับ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยก็เลยโทรคุยกับพี่ติ๋มชวีวันคุณตามดูคุณตามดูว่าอย่างเงี้ยมันน่าจะหลุดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ความที่เราก็ไม่แน่ใจว่า อะไรเป็นอะไรเพราะดิฉันเป็นคนปฏิบัติน้อยช่วงนี้มีภารกิจเยอะ
อืม
ก็ตามดูก็มาดู แล้วฟังเริ่ม ไม่เริ่มละค่ะฟังมานานแล้วก็ฟังคลิปอาจารย์อย่างผู้มีสติ มีสมาธิ
อืม
ฟัง แบบฟังไปเรื่อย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  ฟังไปเรื่อยๆมีคลิปหนึ่งของอาจารย์ที่ดิฉันเคยฟัง ที่อาจารย์แสดงธรรมที่ศาลานะคะ
ครับ
แล้วอาจารย์บอกว่าเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยแต่ดิฉันมีความรู้สึกตอนนั้น
อืม
แย้งในใจนะคะ
อืม
ดิฉันจะเป็นคนฟังคลิปเก่าๆนี่หลายครั้ง
อืม
หลายครั้งคลิปเดิมๆเดิมๆเนี่ยหลายครั้งเสร็จเรียบร้อย
ครับ
ก็เถียงในใจว่าไม่มีอะไรยังไงต้นไม้ก็มี
อืม
ศาลาก็มีคนก็มี
อืม
ห้องพักก็มี ก็คิดในใจแค่นั้น แต่พอกลับมาฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันนั้นมาฟังอีกครั้งหนึ่งคำพระอาจารย์บอกมันไม่มีอะไร มันลงที่ใจเลยค่ะว่าคำว่ามันไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
รู้ด้วยจิตในเลยนะคะว่า
ครับ
อ๋อ ที่อาจารย์บอกว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีจริงๆ
อืม
ทั้งที่ตาเราเห็นอยู่เนี่ย แต่ความรู้สึกข้างในบอกมันไม่มีอะไรมันไม่มีจริงๆแต่ต้องรู้ด้วยข้างในนะคะ
ครับ
มันไม่เป็นความคิดมันรู้ข้างในเราเลย
อืม
อ่ะ ทีนี้ดิฉันก็ตามดูก็เลยคิดว่าอ้าว ถ้ามันเป็นไปได้จริงๆมันต้องพลิกหลายๆอย่างก็คิดอย่างนั้นนะคะ
อืม
ต่อมาก็ มีคืนนึง นอนฟังธรรมะอาจารย์นี่แหละ
ครับ
มันก็ดึกมากนะคะมันก็เคลิ้มไปบ้างพอเคลิ้มความคิดเข้ามาปุ๊บ
อืม
มันพลิกปั๊บ
อืม
พอเคลิ้มมันพลิกปั๊บพอเคลิ้มความคิดมันไปอย่างดิฉันตามอยู่ประมาณ10
อืม
กว่า 20 ครั้งอ่ะไม่แน่ไม่นับนะคะเพราะว่ามันดึกมาก
อืม ครับ
พอเคลิ้มพลิกอยู่อย่างนั้นค่ะ แล้วก็พิจารณามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
อืม
รู้จริงๆเลยว่า ความสงบข้างในอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
คำว่าไม่มีตัวปรุงอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
นะคะ แล้วปัญญาที่เห็นนะคะ เห็นด้วยจิตในนะคะไม่ได้ตั้งรับนะ
ครับ ครับ
อาจารย์คะไม่ได้คิดว่าเป็นความคิด
มันเป็นปัญญามันเป็นญาณตัวนั้นน่ะ
แต่มันลงที่จิต ค่ะค่ะ
อืม
ก็ดิฉันไม่รู้
อืม
พูดเหมือนอาจารย์ไม่เป็นนะคะแต่ก็พูดแบบที่ดิฉันเข้าใจนะคะ
อืม
แล้วรู้ด้วยว่าสภาวะที่มันไม่ปรุงแต่งอ่ะ ก็รู้
อืม
ว่ามันเป็นสภาวะที่มันลงที่จิตเลย
อืม
โดยที่เราไม่ได้ปรุงแต่งเอาความสงบเอาตัวหลง
อืม อืม
ความหลงมันก็ไม่มี
อืม
ตัวปรุงมันก็ไม่มีนะคะ
อืม
รู้ว่าสติสมาธิเนี่ยมันมีเต็มแต่ปัญญามันยังเดินอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์มันเป็นอย่างนั้นไหมคะ
อืม ครับ มันอนุโลมปฏิโลมเดี๋ยวก็จบ
ค่ะ
<laughs>
แล้วเสร็จเรียบร้อย
อืม
แล้วก็ บางทีบางกรณีที่จับได้มันจะวางโดยไม่มีเงื่อนไข
อืม
จิตมันจะวางของมันเองโดยไม่มีเงื่อนไขแล้วคิดสุดท้ายที่ฟัง อาจารย์บอกว่ามัน อย่าไปให้ค่ามัน
อืม
พอพูดอย่างนั้นนะคะมันลงที่จิตเลย
อืม
มันลงที่จิตใน
อืม
ใจในเลยว่า อ๋อ อาการอย่างนี้เนาะ ที่มันไม่ให้ค่าแต่ดิฉันอธิบายไม่เป็นนะคะอาจารย์
ครับอ่า
นะ แต่เอาคำพูดของอาจารย์แต่ละครั้งที่ฟังน่ะ ว่ามันลงใจข้างในไหม
อืม
มันเป็น มันลงจริง
อืม
หรือเราปรุงแต่งแต่ที่พูดมาเนี่ย มันแยกหมดเลยค่ะ
อืมอืมมันแยกทั้งหมดแล้วใช่ไหม
ว่าไอ ค่ะ
อืม
แล้ว ไอ ความคิดต่างๆอะไรๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็มองดูเห็นชัดนะคะอาจารย์
อืมอืม
แล้วเสร็จเรียบร้อยแต่ก่อนเรามีความรู้สึกว่าอ้าวปฏิบัติมา เอาลงที่รูปกับนามแต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยจ้า
อืม อืม
มันไม่มีอะไรเลยจริงๆก็เลยโทรมาเรียนอาจารย์ค่ะ
อืมอืมใช่ โอ้ดีแล้ว
ด้วยการกราบขอบพระคุณมากเลยเจ้าค่ะ
อืม
กราบขอบพระคุณเพราะว่า
ก็ ดีแล้วเพราะว่าตรงนี้มันขั้นวิปัสสนาเต็มฐานแล้วเดี๋ยวมันก็เหลืออีกหน่อยหนึ่งน้ำก็เต็มตุ่มนะฮะรอวันน้ำเต็มตุ่มนิดเดียว ก็ไม่มีอะไรต้องเรียนรู้อีกแล้วเพราะว่า มันมีแต่ตัวปัญญาแล้วทีนี้มันเคลียร์เดี๋ยวมันก็เคลียร์จนหมด ผมก็ อนุโมทนาล่วงหน้าไว้เลย ฉลองโต๊ะจีนได้เลย <laughs> เออป้าสุคนมาหาผมกี่วันแล้วนะตอนนั้นมาอยู่กี่วันนะ
แล้ว มาอยู่วันที่22 วันที่23 ก็เกิดอาการ
เออ เดือนที่แล้วเนาะ
เดือนนี้แหละค่ะเดือนนี้อาจารย์ขาเดือนนี้
บ้าเดือนนี้มันเดือนธันวาเดือนพฤศจิกายนเดือนที่แล้ว
ดิฉันมาหาท่านวันที่2ที่ท่านไปบางบัวทองนะคะ
อ๋อก็เดือนนี้ที่วันที่2อ่ะ
ใช่เจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะ
เออ ที่มาแล้วก็กลับวันที่เท่าไหร่นะวันนั้น
พอมาวันที่2ก็กลับวันนั้นเลยค่ะมาหาอาจารย์อาจารย์เปิดดวงปัญญาให้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็กลับมาเลยพอเช้าวันที่3ก็เกิดอาการ
อืมอืม อืม
แล้วก็เห็นรู้ตัวทั่วพร้อมในวันที่3แต่ดิฉันไม่รู้หรอกอาการอย่างนั้นเป็นอะไรพี่ติ๋มบอกอ้าวมันเกิดอาการรู้ตัวทั่วพร้อมนี่
อืม อืม อืมเขาเรียกว่าเกิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว
ว่า ค่ะ
อืม
นั่นแหละค่ะ
เร็วมาก
เพราะท่านเมตตาเปิดดวงปัญญานั่นแหละอาจารย์ขา
ครับ อืม
ค่ะ
โอ้ยผม
ขอบพระคุณมากเลย
ก็อนุโมทนาสาธุกับป้านะ เออ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะขอบพระคุณ
เดี๋ยวผมไปแวะเดือนหน้าผมอาจจะไปแวะบ้านคุณอ้ออย่าลืมไปหาผมนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เออโอ้ยผมอนุโมทนาสาธุด้วย
เจ้าค่ะ
ครับเออ
แล้ว
แล้วยังไง
อาจารย์นัดคุณป้าชวีวันกับกลุ่มเพื่อนเขาก็จะไป5 คน
เหรอ
ดิฉันไปด้วยได้นะคะเป็นภาระ
อ้าวมาเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะวันไหนอ่ะ
ดิฉัน ไปไม่ได้อ่ะอาจารย์คะ
อ๋อไม่เป็นไร ไม่วันไหนที่เขาจะมา
วันจันทร์ค่ะเจ้าค่ะวันจันทร์
เออเพราะว่าผมนัดไว้กับกลุ่มของคุณประมวลกลุ่มประมวลเนี่ยก็ประมาณ4 คน
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มป้าชวีวันกี่คนนะ
5 คนค่ะ
เออเพราะว่าทางนี้ก็หลุดกันเยอะเมื่อคืนนี้ก็ ท่าน มหาที่อยู่กับผมมาตั้งนานเนี่ย2 เดือนกว่าก็หลุดเลยเพิ่งหลุดพลิกฉับพลันเมื่อคืนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยว ยังไม่ได้เอาท่านออกมาสัมภาษณ์แล้วก็หนานเหินมาเมื่อวานนี้แล้วก็เข้ามาตรงนี้แล้วตื่นรู้แล้วหนานเหินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาเมื่อวานนี้แล้วผมก็เปิดดวงปัญญาให้ก็ตื่นรู้แล้วตอนนี้
ค่ะ
เป็นผู้รู้ผู้ตื่นแล้ว รออนุโลมปฏิโลมลงปั้งเดียวก็หลุด
อาจารย์ขาดิฉันเนี่ย ช่วงนี้อยู่ในสภาวะอะไรคะ เรียนถามท่านนะเจ้าค่ะ
เอ้า ตื่นรู้ไง ไม่รู้ก็ช่างมันเดี๋ยวมันก็ตอบมันก็ยังไม่ถึงที่สุดไงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นปัญญาแล้วมันไม่พลิกกลับแล้ว ของป้า
ค่ะ
คือมันตื่นลงที่ใจหมดแล้วมันรอคำตอบสุดท้ายแค่นั้นเองก็คือ มันอนุโลมปฏิโลมอยู่ เดี๋ยววันหนึ่งป้าก็โทรมาบอกผมอาจารย์หมดสงสัยแล้ว
ใช่
เออ
ค่ะแล้วในจิตก็บอกว่าจบภพสิ้นชาติเสียที
อืม เออ
ว่าอย่างนี้นะคะในจิตนะคะ
เนี่ย นั่นแหละ
บอก
ไม่เป็นไรต้องรอให้มันเป็นปัญญาของเราแบบเต็มสูบเราจะอุทานขึ้นมาเอง
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันไม่กลับแล้วจิตมันไม่กลับแล้วมันไอจิตมันถูก
ให้มันเต็มล็อก
ทำลายไปแล้วเหลือเป็นญาณตอนนี้ญาณอาสวัคยญาณมันยังไม่เต็มรอบ
ค่ะ
แต่ตัวตัณหาอุปทานอะไรมันถูกทำลายหมดแล้วมันรอรอบของมันรอบของปัญญาเท่านั้นเองสภาวธรรมอะไรมันมาหมดแล้ว
แล้ว ค่ะ
มันแยกทำสองฝั่งแล้วตัวปรุงแต่งและไม่ปรุงแต่งออกจากกันแล้วสังขตะและอสังขตะหรือวิมุตติ กับสมมุติออกจากกันหมดแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
สติสมาธิปัญญามันเติมลงไปหมดแล้วมันรอรอบของมันเพื่อรอคำตอบสุดท้ายแค่นั้นเองของมันเอง
ค่ะ
ผม
แล้ว
สบายแล้ว
แล้วเขาก็จะ แล้วเขาจะทำงานของเขาเองใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ก็เหมือนที่มันทำงานอยู่เนี่ยที่ป้าพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นความรู้ของตัวเองปัจจตังใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันลงใจด้วยมันไม่ใช่มานั่งคิดเอาใช่ไหมล่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
มันเป็นความรู้จากภายในรู้ถูกไอ้รู้ตัวเนี้ยไม่มีอวิชชาเพราะรู้ตัวนี้ไม่ได้รักษาใช่ไหมรู้ของมันเองใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะรู้อย่างอิสระค่ะ
นั่นแหละมันรู้อย่างอิสระเพราะมันเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาแล้วนะฮะ มันถอยสุดแล้ว
ค่ะ
มันไม่ได้จำแล้วไม่อยู่ในกระบวนการจำแล้วมันเป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆนะฮะ
ค่ะ
สติสมาธิและปัญญาเพียงแต่สติสมบูรณ์แล้วสมาธิสมบูรณ์แล้วแต่ปัญญามันยังไม่เต็มรอบมันแค่นั้นเองเมื่อเต็มรอบเมื่อไหร่มันก็
ค่ะ
จบ ตรงนั้นมันจะเป็นที่ป้าเอง
ค่ะ
แล้วป้าก็จะโทรมาหาผมอีกรอบบอกอาจารย์ เข้าใจทั้งหมดแล้วถือว่าตรงนี้ก็ 99% แล้ว
กราบขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
ครับ
ท่านเปิดดวง
มันสบายแล้วนี่มันไม่ทุกข์แล้วเนี่ยข้างในอ่ะ
วันนั้น ค่ะ
มันไม่มีตัวมีตนแล้วใช่ไหม
อ๋อ
ฮะ
มันไม่มีแล้วค่ะ ดิฉันต้องไปหาท่านอีกไหมคะ
แล้วแต่ก็อย่ามาหาผมก็มาได้หมดแหละ
ต้องไปให้ท่านช่วยอะไร ค่ะ
อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มาก็แล้วตามเหตุปัจจัยอ่ะ
อยากไปอยู่ค่ะแต่ ค่ะ ค่ะ
ป้าอยากมาก็ได้มามีเวลาก็มาไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรก็ตามเหตุปัจจัยนะฮะ
เดี๋ยวดิฉัน จะ ค่ะ ดิฉันจะฝากซองไปถวายอาจารย์หน่อยนะคะ 3,000 บาทนะคะ
ครับ ครับผมสาธุครับอนุโมทนาผมก็เอามาทำอาหารเลี้ยงพระเพราะว่าตอนนี้คนมันจบเยอะชุดนั้นที่ป้ามาก็ไปเกือบหมดเลยนั่นน่ะเหลือพระสองรูปแค่นั้นเองท่านสอกับท่านนิวัฒน์เพราะว่าท่านไม่มีสัญญาฝ่ายสัมมาทิฏฐิไงก็คือไปทำผิดมาตลอดไงผมต้องมาสอนปัญญาก่อนไงในสัญญาก่อนสภาวะเกิดแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเพราะว่าสัญญาฝ่ายสัมมาไม่มีก็เลยต้องเติมไอ้ปัญญาฝ่ายสัมมาลงไปสภาวะมันมีแต่ว่ามันไม่สามารถฟั่มได้ฟั่มอวิชชาตัวนี้ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าสัญญา สัมมาทิฏฐิมันยังไม่เกิด
ค่ะ
ตัวปัญญา ทางสัญญามันยังไม่เกิดจิตมันยังไม่มีตรงนี้ไงต้องอบรมจิตให้มันเข้าสู่ทางสัมมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
พอมันเกิด
ดิฉัน ดิฉันเนี่ย ที่ยังไม่โทรมารายงานน่ะเป็นเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจกลัวพลาด
อืม
นะคะ
อืม
ถ้าเราได้ตรงนี้ทุกอย่างหลายอย่างข้างในเราต้องเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนก็พิจารณาไป
ใช่ อืม
พิจารณาไปมันก็ได้คำตอบวันละอย่างสองอย่างเช้าได้เย็นได้อะไรอย่างนี้ค่ะแต่จะต้องเช็คว่า
อืม อืม เออ มันจะถึงที่สุดหรอก อืม
ค่ะ
จนมันเต็ม
มันลงที่จิตหรือเราคิดเอง
ใช่
มันจะแยกทางปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรมมันจะเห็นชัดค่ะแยกออกเห็นว่าเออ
เออมันแยกแล้วใช่ไหม
ค่ะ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 
แล้วมันแยกทำคู่ออกแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมมันเป็นผู้เห็น เป็นมันพิจารณาของมันเองใช่ไหม
ค่ะ พิจารณาของเขาเองค่ะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าวิปัสสนาตัวนี้เป็นของโลกุตระนะ
แต่เวลาได้ แล้วเวลาได้จริง เจ้าค่ะแล้วเวลาได้จริงๆอ่ะต้องได้ช่วงระยะฟังธรรมะอาจารย์ด้วยนะ
<laughs> ก็ของผมมันเป็นแก่นล้วนๆมันเป็นตัวปัญญาล้วนๆไม่มี
เพราะว่า
มันบริสุทธิ์แล้ว
มันกระแทกปุ๊บมันจะรู้เลยมันจะลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โดยที่ช่วงนั้นทำไมถึงบอกว่าไม่คิดก็จะคิดอะไรก็เราฟังธรรมอยู่
อืม
ด้วยใจเป็นกลางมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆ
อืม
พอคำไหนเก็ตปุ๊บ เขาจะลง ในทันทีเลยค่ะ
ใช่ก็ของผมมันเป็นตัวบริสุทธิ์มันเป็นแก่นล้วนๆของป้าเนี่ยข้างในมันเปิดรับอยู่แล้วพอมันตัวไหนมันลงใจมันก็ปังมันก็ ทำลายอาสวะทุกขั้นตอนอ่ะทำลายความหลงให้เป็นความรู้ขึ้นมาตลอดทำลายอวิชชาให้เป็นวิชาตลอด
ค่ะ
นั่นแหละ ก็
อาจารย์คะน้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันมีโอกาสจะไปกราบท่านถึงที่โน่น
ครับ
นะคะ
ต้องขอบคุณกัลยาณมิตรด้วยนะที่ส่งคลิปให้อ่ะ
ก็คง ค่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้อันนั้นก็ อันนั้นนะเป็นผู้มีพระคุณ
เออ
เหนือหัวเหนือเกล้ามานานแล้วค่ะ
ไม่งั้นไม่ส่งคลิปอาจารย์ไปให้เพราะว่าเชื่อมโยงกับคลิปของอาจารย์ให้ไง
ค่ะ
เป็นกัลยาณมิตรที่ดี
แล้วเสร็จเรียบร้อยพอ ค่ะพอฟังคลิปของอาจารย์ปุ๊บนะคลิปใน YouTube ของอาจารย์จะไหลเข้ามา
ครับ
หลังจากจบที่เขาส่งให้
อืม
ดิฉันก็ฟังแต่จะไม่ฟังสเปะสปะอันไหนที่โดนจิตปังปังปังจะฟังหลายรอบ
อืม อืม ครับ โอเค
ค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะขอรบกวนเท่านี้เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับป้า ก็อนุโมทนาล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะขอบ โอ้อาจารย์เหมือนกัน
เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสาธุครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะ แกมาหาผมเมื่อวันต้นเดือน ด้วย เพื่อนในสายธรรมส่งคลิปผมให้ฟังแล้วมันแกต้องตามมาเพราะมันกระแทกในใจผมก็มาปลดล็อกให้แกวันนั้นอ่ะเปิดดวงปัญญาให้หลังจากนั้นแกก็เปลี่ยนเลยพอกลับไปบ้านที่แกเล่านะฮะนี่แหละครับ ธรรมะที่อาจารย์วิทย์คัดสรรมามันเป็นตัวปัญญาแก่นล้วนๆไม่มีกระพี้กระเปลือกไม่มีการปฏิบัติไม่มีการทำอะไร ปัญญาเติมลงภายในอย่างเดียวนะฮะ แค่นั้นเอง เปิดสัมมาทิฏฐิแล้วก็ ธรรมะมันต้องมีสภาวะรองรับนะครับไม่ใช่มีแต่ความคิดนะฮะ ต้องมีสภาวะธรรมรองรับ มันถึงจะมีสติสมาธิ ปัญญาที่ถูกต้องได้ปัญญาลงใจเขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาทำลายรังกิเลสได้ทำลายจิตหรืออาสวะได้โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็น วิทยาทานจะส่งลงกลุ่มแล้วก็เผยแพร่ เพื่อให้คนที่กำลังเคว้งคว้างอยู่เข้ามาหาอาจารย์วิทย์มาหาทางสัมมาทิฏฐิแล้วทุกคนจะเป็นว่าที่ ความสิ้นทุกข์ได้ทั้งหมดสาธุครับสวัสดีครับ